พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับ การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเพื่อบรรลุเป้าหมายนะครับ ทั้งสิ้น 7 ประการนะครับ 1. เกิดประโยชน์สุขของประชาชน 2. เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจรัฐ 3. เกิดประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจรัฐ 4. ไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็น 5. การปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการให้ทันต่อสถานการณ์ 6. ประชาชนได้รับการอำนวยความสะดวกและได้รับการตอบสนองความต้องการ 7. มีการประเมินผลการปฏิบัติราชการอย่างสม่ำเสมอนะครับ หลักในการจำนะครับเป้าหมายทั้ง 7 ประการนะครับ ก็คือประโยชน์สัมฤทธิ์ประสิทธิ์ขั้นตอน ปรับปรุง สะดวกประเมินนะครับ ประโยชน์สัมฤทธิ์ประสิทธิ์ขั้นตอน ปรับปรุง สะดวกประเมินนะครับสำหรับแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการนั้นให้ทำเป็นแผน 5 ปีนะครับ ระยะแรกนะครับ ให้จัดทำเป็นแผน 3 ปีนะครับ ก็คือปีงบประมาณ 63 ถึงปีงบประมาณ 65 นะครับ ปัจจุบันเราจะใช้เป็นแผน 5 ปีนะครับ การสั่งราชการโดยปกติให้ทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับสำหรับการจัดทำบัญชีต้นทุนนะครับ ส่วนราชการจะต้องจัดทำบัญชีต้นทุนในงานบริการสาธารณะนะครับ โดยใช้รูปแบบหลักเกณฑ์และวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนดนะครับ พูดง่ายๆก็คือการจัดทำบัญชีต้นทุนนั้นใช้แบบของกรมบัญชีกลางกำหนดนะครับของทุกๆหน่วยงานนะครับ เมื่อดำเนินการจัดทำบัญชีต้นทุนเสร็จแล้วให้รายงานนะครับไป 3 ที่นะครับ ก็คือกพลสำนักงบกรมบัญชีกลางนะครับนะรายงาน 3 ที่นะครับกพลสำนักงบกรมบัญชีกลางนะครับ ใช้แบบของกรมบัญชีกลางทุกๆหน่วยงานนะครับแต่รายงานไป 3 ที่นะครับกพลสำนักงบกรมบัญชีกลางนะครับ ในกรณีวัตถุประสงค์ในการใช้เป็นเหตุให้ต้องคำนึงถึงคุณภาพ และการดูแลรักษาเป็นสำคัญ ให้สามารถกระทำได้ โดยไม่ต้องถือราคาที่ต่ำที่สุดนะครับ ครับสำหรับการจัดตั้งศูนย์ต่างๆนะครับครม.นะครับ มีหน้าที่ในการจัดตั้งศูนย์รับคำขออนุญาตนะครับ ส่วนราชการนะครับ โดยปลัดกระทรวงจัดตั้งศูนย์บริการร่วมนะครับ อันนี้เราต้องแยกเป็น 2 ประเด็นดีๆนะครับ ครับสำหรับพระราชบัญญัติพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับ ก็เป็น กฎหมายนะครับที่ ออกข้อสอบบ่อยนะครับ ก็ ส่วนที่ 1 ก็คือเรื่องของ วัตถุประสงค์เป้าหมายเนี่ยต้องจำให้ได้นะครับ ซึ่ง ใน 7 ประเด็นนะครับ ประโยชน์สัมฤทธิ์ประสิทธิ์ขั้นตอน ปรับปรุงสะดวกประเมินนะครับ ก็จะมี รายละเอียดข้อย่อยนะครับ ลึกลงไปนะครับว่าเป้าหมายแต่ละ ข้อนั้นนะครับ สนองส่วนใดบ้างนะครับ ส่วนแผนก็จะจัดทำเป็นแผน 5 ปีนะครับ ซึ่งระยะแรกทำเป็นแผน 3 ปีนะครับ ซึ่งก็ผ่านมาแล้วนะครับ ปีงบ 63ถึง65 นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทีมงาน Law for ครูนะครับ ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ